ซึ่งตัว Canva นั้น ได้มีโลโก้ที่สวยงามไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนักเรียนสามารถไปคลิก และทำการแก้ไข หรือนักเรียนสามารถออกแบบเองได้ ด้วยตนเองนะครับ เช่นวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาทำ ร้านกาแฟนะครับ สมมติว่าถ้าเราต้องการ ทำเกี่ยวกับร้านกาแฟนะครับเราสามารถค้นหาแม่แบบได้ที่ในช่องค้นหานะครับก็คือ เพียงพิมพ์แค่คำว่ากาแฟนะครับ ภาพที่เกี่ยวกับกาแฟนะครับที่ทาง Canva ออกแบบไว้ก็จะมีมาให้เราเลือก นะครับ สมมติ ครูใช้ภาพนี้นะครับ เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถแก้ไขข้อความนะครับ แก้ไขข้อความได้ เดี๋ยวคุณครูจะลองเปลี่ยนนะครับว่าเป็นชื่อของครูเอง นะครับ ซึ่งตัว Canva เราก็สามารถแก้ไขตัวหนังสือได้นะครับ เปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ นะครับหรือจะเปลี่ยนขนาดนะครับเปลี่ยนขนาด ก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการนะครับ หรือจะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีได้ หรือกำหนดตัวหนานะครับตัวหนาตัวเอียง ชิดซ้ายชิดขวานะครับหรือใส่เอฟเฟกต์นะครับ ใส่เอฟเฟกต์มีทั้งเงา มีทั้งยกลอยนะครับหรือ เพิ่งมาใหม่นะครับก็คือเส้นโค้งนะครับเส้นโค้ง เราก็สามารถทำเส้นโค้งได้ นะครับ ทีนี้การกำหนดเส้นโค้งนะครับอันนี้ก็คือโค้งข้างบนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการโค้งมาจากข้างล่างนะครับโค้งมาจากข้างล่างก็คือปรับตรงนี้นะครับปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้นะครับ เส้นโค้งก็จะมาแล้วนะครับ หรือเราต้องการเปลี่ยนรูปกาแฟถ้วยกาแฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่องค์ประกอบ องค์ประกอบนะครับก็เพียงแค่ ค้นหาเหมือนเดิมครับกาแฟ นะครับอะไรที่เกี่ยวกับกาแฟก็จะมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถเอา กาแฟมาใช้ได้นะครับ ครับ ถ้าเส้นตรงนี้ ก็จะอยู่ที่องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบ แต่ตอนนี้เรา <coughs> ติดตรงที่ค้นหากาแฟอยู่นะครับ เราก็สามารถลบติดตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้แล้วก็ไปหาที่เส้นต่างๆนะครับ เส้นต่างๆดูทั้งหมดรูปร่างรูปทรงอะไรต่างๆนะครับเราสามารถมาประกอบได้นะครับ สามารถปรับนะปรับสีอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนดาวน์โหลด ภาพนี้นะครับภาพนี้ ส่งคุณครูใน Google Classroom นะครับ โดยคลิกที่ ปุ่มดาวน์โหลดนะครับปุ่มดาวน์โหลด เลือกไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะครับแล้วก็ดาวน์โหลด ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอให้นักเรียนได้ ส่งโลโก้ ของร้านตัวเองนะครับใน Google Classroom ครับ สวัสดีครับ